เอาละครับ สวัสดีครับมาพบกับ ผม Sir Load นะครับในเกม Tombraider Part.4 นะครับผมมา ดูเปิดฉากมาก็ภาพสวยแล้ว เฮ้ยจึ๊บทำอะไรอ่ะปึ๊บ โอเค นะฮะ ไปต่อไปต่อไปต่อ ตึกจะล้ม เฮ้ยตึกจะล้มตึกจะล่ม เอ้ยจึ๊บ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปีนขึ้นดิ ปีนขึ้นดิ สวยอะไรอะหินร่วง หินร่วงโอ้โหโคตร The Matrix เลย ชึบ มีอะไรกูกระโดดไปก่อน ปุ๊บ ว้า ไปวิ่ง เออ อะไรอะ เร็ว จะล่วงแล้ว ไรเดอร์เอ้ยโอ้ยติด เฮ้ยเสียงปืนว่ะ อะไรวะ นี่ไส้ไหลเลยเฮ้ย มันใช่ เวรกรรม ไอ้เนี่ยโอ้ เวรเอ้ย ตายฮะ น่าสงสารว่ะ เฮ้ย โอ้โห มีไฟไหมเนี่ย ไม่มีไฟเลยเจอของ น่าจะเป็น ไอคนที่ขี่เครื่องบินมารับเรานะฮะ โดนในหารแทงตาย เฮ้ยตัว E นะครับ เอาไม่พลาดแล้วนะฮะ แคมป์ไฟนี่เอง คิวนะครับ
I can't get it out of my head. A storm that came out of nowhere, out of a clear sky, and brought down a plane.
นี่ ไอตอนแรกนะครับ ผมจะเอาอันนี้
It's not rational.
โอเค
You know it's not rational, Lara.
What the hell happened?
โอเคไป
The storm,
เกิดอะไรขึ้น
it came out of nowhere. These clouds, they just surrounded the plane.
พายุเห รอ ส ลาว
Lara, listen. I saw the crash from here, so you must be close to my position. Just get back here safe.
All right.
เอาละ เอาละไว้เถอะ
On my way.
อ่อนไม่ไหวนะฮะ <laughs> อ่อนไม่ไหว ไป วิ่งต่อ เฮ้ยโอ้โดนจับ <laughs> โอ้เฮียทางนี้ เฮ้ย เล็งหัว
Stay back!
เล็งหัว เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ เฮ้ย โอ้แกตลิงเหรอ กระโดด ลบ แสดงว่าเราสามารถ ปีนได้นะ เอ็มอะไรอะโอ้ เอ็มเมาส์กูรู้แล้ว เอ็มเมาส์ โอ้เพิ่งรู้ว่าเอ็มเมาส์มาอยู่ตรงนี้ ตายตาย เฮ้ยอุ้ยอะไรอะโอ้โห โอ้ โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห หลบได้ไงอะ เอาตายตาย ตายตายเอือ มา จะไม่พลาดซ้ำสองนะ <laughs> โอ้ตายหาละ เวรกรรม นั้นใช่ไหม อุ้ยโอ้โหเวรเอ้ย อะไรเนี่ย ธนู ไอเด็กปอลิโอ ไอ เมาเล่นยากว่ะ ไอเด็กเป็นปอลิโอ เด็กเป็นปอลิโอ โอ้ยโอ้โห มึงนี่โอ้ โดนขนาดนี้ยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้โหสุดยอด ตาย ตาย ตายเฮ้ย เฮ้ยไม่ตายอีกเหรอ โอ้ยไม่ตาย เอ้ยโอ้โหกว่าจะตายกูจะตายแทนแล้วเนี่ย
There's got to be a way up.
อะไรเนี่ยฮะ เล่นกากขนาดนี้เลยล่ะ ทำอะไรได้วะ ทำอะไรอะ อึ๊บ เพื่อ เก็บของ ดึง ปึ๊บ โอเค ดึง ปึ๊บ อะไรอะอ๋อแสดงว่ากูดึงมาแล้ว ถ้ากูดึงแต่แรกนี่กูก็ชนะแล้วเด โถ่เอ้ยฉลาด เอาล่วงน้ำอีกเวรกรรม ไม่มีอะไรหรือเปล่าไม่มี นะฮะ เอาเจอของวะ เออ ลงไปตายไหมเนี่ยไม่ลงดีกว่า <laughs> นี่ไงดึงออกมา ฮึบ แสดงว่า อะไร กว่าจะทำได้ ตั้งแต่แรกก็จบแล้วป่ะ เออ ของมายิงกู อีกคนนึงไปไหนล่ะ ลองมาตรงนี้ก่อนดิเผื่อมีอะไร ปึ๊บ โอ้ยลูกธนู เก็บ เก็บ ไปต่อครับเฮ้ย ทำอะไรอะ ไม่ได้ละ มันให้เก็บนะฮะ โอเคถึงนี่ละ ที่ไหนไม่รู้
That looks like a good spot to hook into.
อ๋อโอเคโอเค ยิง แล้วก็ อ๋อ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะ โอเคไป ปิดเป็นลิงเลย ลงตัว ลงเด อยู่ทำไมล่ะ ขึ้นไม่ได้เหรอ ยิงปั๊บดึง ตูพังปุ่ม ยิง ดึงไม่ได้นะฮะแสดงว่าเราต้องกลับไปทางนู้นนะฮะ โดดได้ไหมอ้าล่วงชิบหายแล้ว เดี๋ยวมีทางขึ้นข้างบนอยู่ เนี่ยทางเนี้ย เอาเป็นปืนทำไมล่ะ จึ๊บ ไป เก็บของนะฮะ เก็บเด้เก็บเด้ ไป เก็บของต่อไป ลูกธนูเต็มแล้วนะครับ คบเพลิงลืมเลยมีคบเพลิงอยู่ กดตัว E ค้างนั่นเอง โอ้โห สะเก็ดไฟไม่เข้าตูดละ <laughs> ไอ้โรด
I'm really glad you moved.
เจออีกแล้ว
You and me both, girl.
One moment they were fine, the next, there was this storm. It came out of nowhere.
It's not your fault, Lara.
I called them here, Roth.
Hey, we'll find another way.
Mayday, mayday, this is co-pilot Jessup of Air
Another pilot.
91778.
Mayday Mayday
Hello? Hello? Can you hear me?
Got badly hurt when I landed. I need urgent aid. Is anyone there?
Captain Jessup, do you read?
I've deployed a smoke signal. Please
<sighs> Damn it, he can't hear me. I have to get to him.
No.
His signal's just over there.
We've got our own people to worry about. We'll need to regroup as soon as they find Sam.
I can't just leave him out there alone. I need to get to him.
Sometimes you've got to make sacrifices, Lara. You can't save everyone.
I know about sacrifices.
No. You know about loss. Sacrifice is a choice you make. Loss is a choice made for you.
I can't choose to let him die, Roth.
โอเค ไปนี่เลย ทางนี้ทางนี้ นั่นไง ปึ๊บ อ้าว ปึ๊บ โอเค
This hut looks clear.
ตุ่ม
We ain't gonna find anyone out here.
ใครอะ
You're probably right, but we got orders.
โอ้
I'm gonna head down and join the others at the plane.
ตรงนี้ก่อนเจอของ
Keep checking these ruins.
A kind of mortar and pestle.
นี่ไง อะไรไม่รู้ไป
Yeah, I'll get right on. Waste of fucking time.
ไปแล้วถือว่าดี ตายมึงตายกึก ตาย <laughs> ตาย <laughs> มึงตาย ดังแก๊กเลยอย่างเงี้ยแหละ สเตลสุดฝีมือนะฮะวันนี้ไม่ไหวแล้ว ถ้าสู้กับมันตรงๆนี่ไม่น่าจะไหวนะครับ เราแพ้มันแน่นอน ผมว่ามันมาเฝ้าแถวนี้หมดแล้วล่ะ ไอแถวเครื่องบินที่ตกเนี่ยฮะ อาจจะมีทรัพยากรอยู่นะครับ โอเคจุดไฟ ดับไฟ โอเค กระโดด เอ้ยเอ้ยล่วง โอเคกี่ล่วงตาย <laughs> เห็ดโล่เลยวันนี้ อึ๊บ <laughs> ไว้ล่วงนับสองแล้ว ต้องไปจุดไฟก่อน โอเค จุดไฟให้หมดเลย โอ้ยไม่ใช่ปืน ไป โอเค ไม่ใช่ยิงผิด อันนี้ต่างหาก เอ้า อะไรกูเนี่ย ไป ถือว่าทำดี นั่นไง วิ่งไป จึ๊บ โอเค เออ อะไรของกูวะเนี่ยโอ้ล่วงตายไม่ต้องไปละอ้าว จุดดึงดูดนะครับ เฮ้ย กูเคยมาแล้วนี่หว่า โอเคจุดไฟก่อน สวบ ไปต่อ ให้เราไปไหนวะ ไปทางนู้น แล้วก็ต้องปีนขึ้นดิ เก็บของ นะฮะกด E รัวๆว้ายน็อตเต็มเลย เก็บของ น็อตท่วมเลย ไป เป็นพันชิ้นเลย ลูกกระสุนปืนกว่าจะเจอ อะไรเนี่ย
This must have belonged to a U.S. Marine.
ขวดน้ำเหรอ เก็บของ เก็บของทางนู้นไป เก็บหมดละโอเค ตรงนี้ละ เก็บของ <laughs> เก็บของเป็นอย่างเดียวเลยกู ไป โดด นะเราต้องปีนขึ้นไปนะครับ อุ๊ย ใคร นี่ ไป โอ้โห เป็นลิงแล้วจังหวะเนี้ย ท่าปีน อุ้ยเจอของด้วย โอ้โห เสียดาย อ้าว ถึงแล้ว โอเค ไม่มีของอะไรเลย ไปดีกว่า มันน่าจะให้เราไปตามควันนะฮะ
There's the signal.
ปึ๊บ โอเค ไป เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
Come on, we gotta get back.
Come on
Up and let me finish.
Come on Come on ตาย เก็บของ รูซิปเสร็จแล้วก็ตาย รูซิปเสร็จแล้วก็ตาย แกะ รูซิปเสร็จแล้วก็ตายดิ เออ จุดไฟก่อน 6 อันแล้ว เย้ อุ้ย อ๋อ ตรงนี้ที่ประตูที่ผมเปิดไม่ได้นะฮะ คนมาเปิดไปละ อีกแล้ว ปั๊บ โอเค ไป ดูดิ ดูดิ โห ยอด ลง ปั๊บ ไปต่อครับ เสียงระฆังที่ไหนวะ โอเค จุดไฟกัน ข้างในมีอะไร ไอ้นี่เคยมาแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย มั้งนะ ไม่เคยมาหรอก เหมือนเคยมานะ แต่ไม่เคยมา <laughs> คืออะไรวะ อ๋อ ถ้าจะไม่เคยมาจริงๆอะ อุ้ย อะไรวะ เหยียบแตกเนี่ย เก็บ ของ เก็บของ ขึ้น ไป แถวนี้ลมแรงนะฮะ ลมมันเข้ามาตามซอกหิน ใครมาจุดไฟแถวนี้วะ โอ้ รูปพุทธรูปเต็มเลย โอเค จุดไฟใหม่ ใครบอกให้ดับไฟ ไป จุดนี้นะครับ จุดเซฟ โอเค มา วันนี้แหละ เดี๋ยวขอนั่งแป๊บนึง กดอะไรได้บ้างเนี่ยโอเค modify ธนูใหม่ได้นะ อัพอีกไหม modify ปืน ปึ๊บ อ่ะ แม็กเยอะขึ้น โอเคอัพแม็กเยอะก็พออัพแม็กเยอะก็พอ นะครับ พอแล้ว ก็นี่ อัพเต็มที่แล้วโอเค โอ้นี่ไงเอาชิป เอายังไม่ปลดล็อกขั้นหนึ่งก่อนแล้วก็ขั้นสอง ไปหมดแล้วแหละหมด บาย โหลมแรงว่ะ
This was once part of Yamatai.
ยามาไทย ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ ดูดิตรงนี้มันคืออะไร หมุน โอเค ปิดลมครับ ตรงนี้ใช่ไหม หมุน เฮ้ยแตกแล้ว เวน ไอ้นี่มันคืออะไรนะ โอ้โห กว่าจะได้นี่แบบ เอาหมุนขึ้นหน่อยเอา โอเค เอาหมุนปึ๊บ ใช่บอกว่า ทำผิดอีกแล้ว เอาหมุนหมุนหมุน ทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ คือกูต้องรอใช่ไหม โอเค รอก็ได้มา ปึ๊บปิดวิ่ง เอาหมุน หมุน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  ปึ๊บ รอครับจังหวะนี้ เร็วสิรออยู่ เอาเจ้ย
We need to time this just right.
ปีน โอ้อะไรกูเนี่ย อะจื๋ยเลยอะแบบ อะจื๋ยเลยอะ ไป ปิด โอเคปิดโอ้ ปิดหน้าต่างบอกประตู สามรอบนะสามรอบนะ รอบนะ เร็ว ปีนขึ้น
Need to time this just right.
เอา ตรงนั้นแหละ เอ้ย
Need to time this just right.
โอ้อะไรของกูเนี่ย มาอีกรอบหนึ่งมา ฮึบ เอ้ยอะไรอะโอ้ รอบที่612แล้ว <laughs> มา ฮึบ สูงขึ้นอีก ได้แล้ว เอออย่าพอละ ไปดิ เดี๋ยวหน้าต่างตีขากระเด็นทำไงเนี่ยฮะ ไปสิลอล่าลีลาเลยล่ะ เกาะไว้อ๋อ อะไรอะ อะไรอะไป โอ้ beautiful อะไรล่ะ หลายรอบแล้วนะ
Was this part of a larger complex of ruins?
beautiful เนี่ย อ๋อสวยมาก ตรงนี้นะฮะ สวยตรงไหนเนี่ยอ๋อแสงมันเข้ามา สมบัติอีกแล้ว อึ๊บ โอ้ จึ๊บขโมยมาอีกละ บนมีอะไรปีนได้ไหม โอ้วางเปล่าต้องออกแล้วล่ะ ชัดเจน แท็บ คืออะไรอะ ไปก็ได้ อะไรอีกไหม แสดงว่าต้องออกนะฮะ โอเคกลับก็ได้ โอเค skill เพิ่มมาอีกละ เพิ่มมาอีกแล้ว นะฮะเราก็จะเอา skill นี้นะครับ โอเคครับ เอาละฮะขอตัดคลิปไปตรง นี้ก่อนนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ